สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เหล่าดวงวิญญาณผู้หลงทางของเอวา วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดถึงเอวากันบ้างหรือเปล่า <laughs> ไหนดูซิมีใครมาบ้าง ทักทายซะหน่อย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลย <laughs> เอวาอยากจะทั่วถึงกับทุกคน ยังไงก็ Mafia in your area อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 เอาล่ะเรามาเริ่มกัน อ่ะ อ่ะหยุดทำให้เอวามือเปรี้ยเดี๋ยวนี้เลยนะพอแล้วไม่เอาแล้วหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกแล้ว